ต้นมะละกอแขกนอนของเรานะคะ อายุปีเศษๆแล้วค่ะ ได้กินลูกมา2รอบแล้ว ปีนี้ก็ยังดกเหมือนเดิม วันนี้นะคะ มาตัดกิ่งของเขาเนื่องจากเป็นฤดูฝน ตัดกิ่งเพื่อให้รากเขาโล่งโปร่ง ไม่ให้เกิดเชื้อรา ไม่ให้มีเพลี้ยนะคะ ก็บำรุงตัดแต่งอย่างนี้ออกไปบ้าง ให้แสงแดดส่องถึงรากเขาบ้างนะคะ รากจะได้ไม่เน่าไม่ชื้นแฉะเกินไปค่ะ เราบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ปลูกแบบอินทรีย์ล้วนๆเลยค่ะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และปุ๋ยคอกทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จะมีมูลไส้เดือนบ้าง ขี้ไก่หมักบ้าง แต่ทุกปุ๋ยหมักนะคะ เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นตัวตั้งต้นในการย่อยสลายค่ะ การตกแต่งกิ่งตกแต่งใบนี้ก็มีประโยชน์มากๆนะคะ ป้องกันเชื้อรา ทำให้ต้นมะละกอของเราอยู่กับเราได้ไปนานๆเลยจ้ะ มะละกอต้นนี้นะคะ กินอร่อยมากๆ หวานกรอบสุดๆเลยค่ะ แคทชอบ หนูแกสบี้ของแคทก็ชอบนะคะ มันอร่อยจริงๆ